เหล็ก มีพื้นเป็นเหล็ก ลุกโชนโชติช่วง แผ่ไปไกลด้านละ100 โยชน์ทุกเมื่อ ภิกษุทั้งหลายความทุกข์ในโลกนี้กับทุกข์ในนรกเปรียบเทียบกันด้วยการบอกไม่ได้ ในท่ามกลางความทุกข์ในสังสารวัฏนี้ พระรัตนตรัยเท่านั้นที่เป็นสรณะอันเกษมที่ช่วยให้มนุษย์พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ส่วนสิ่งอื่นไม่ใช่ ดังพุทธดำรัสว่า มนุษย์เป็นอันมากถูกภัยคุกคามแล้ว ย่อมถึงภูเขาป่า อารามและรุกขเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่งสรณะนั้นแหละไม่เกษม สรณะนั้นไม่อุดมเพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้นย่อมไม่อุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้นย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนบุคคลใดถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมเห็นอริยสัจสี่ก็คือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์และมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ ซึ่งยังสัตว์ให้ถึงความสงบแห่งทุกข์ด้วยปัญญาชอบ สรณะนั้นแลของบุคคลนั้นเกษมสรณะนั้นอุดมเพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้น ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือใคร สมัยหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จพระพุทธดำเนินทางไกลอยู่ในระหว่างเมืองอุกัฏฐะกับเมืองเสตัพพยะ พราหมณ์ชื่อโทนะก็กำลังเดินทางอยู่ในเส้นทางนั้นเช่นกัน โทนะพราหมณ์ได้เห็นรูปจากในรอยพระบาทของพระพุทธองค์ประกอบด้วยซี่กำนับ 1,000 มีกงแล้วก็มีดุมบริบูรณ์ด้วยลักษณะพร้อมสรรพ คิดว่าคงจะไม่ใช่รอยเท้ามนุษย์ ครั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จแวะไปประทับนั่งสมาธิอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง โทนพราหมณ์เดินตามรอยพระบาทไป พบพระองค์ผุดผ่องหน้าเลื่อมใสจึงเข้าไปใกล้ ครั้นแล้วโทนพราหมณ์จึงทูลถามว่า ท่านผู้เจริญเป็นเทวดาหรือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เราไม่เป็นเทวดา โทนพราหมณ์ถามว่าเป็นคนธรรพ์หรือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสตอบว่าไม่เป็นคนธรรพ์ โทนพราหมณ์ก็ถามว่าเป็นยักษ์กะมัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสตอบว่าไม่เป็นยักษ์ โทนพราหมณ์ก็ถามว่าเป็นมนุษย์สิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าไม่เป็นมนุษย์ โทนพราหมณ์กล่าวว่าข้าพเจ้าถามว่าท่านเป็นเทวดา ท่านเป็นคนธรรพ์ ท่านเป็นยักษ์ ท่านเป็นมนุษย์หรือ ท่านก็ตอบว่าไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็น โทนพราหมณ์ก็ถามว่าถ้าเช่นนั้นท่านเป็นใครกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าอาสวะเหล่าใดที่เราละไม่ได้ อาสวะเหล่านั้นเราละได้แล้ว ดอกอุบลก็ดี ดอกปทุมก็ดี ดอกบุญทริกซิกก็ดี เกิดในน้ำเจริญในน้ำ แต่ขึ้นมาตั้งอยู่พ้นน้ำ น้ำไม่กำชาบเข้าไปได้ฉันใด เราก็ฉันนั้น เกิดในโลก เติบใหญ่มาในโลก แต่เราอยู่เหนือโลก โลกไม่เข้ามากำชาบได้ แน่พราหมณ์ ท่านจงจำเราไว้ว่าเป็นพุทธะ เราจะพึงได้กำเนิดเป็นเทวดา หรือว่าเป็นคนธรรพ์ผู้เหาะเหินได้ เพราะอาสวะใดเราจะพึงได้อัตภาพยักษ์ และอัตภาพมนุษย์ เพราะอาสวะใด อาสวะเหล่านั้นคงของเราสิ้นไปแล้ว เราทำลาย ทำให้ขาดสายแล้ว แน่พราหมณ์ ดอกบัวย่อมขึ้นมาอยู่พ้นน้ำ น้ำไม่กำซาบเข้าไปได้ฉันใด เราก็ฉันนั้น โลกไม่เข้ามากำซาบใจเราได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพุทธะ ในไลฟ์ต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องของความหมาย หรือวันนี้ก็ฟังไปก่อนนะ